ดีค่ะ จากร้านเพิ่มสินการช่างนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมพร้อมเหล็กดัดค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ชั้น2ของบ้าน เดิมทีนะคะ บริเวณตรงนี้เป็นหน้าต่างวงกบไม้พร้อมเหล็กดัดบานฟิก เหมือนในรูปเลยนะคะ เป็นงานเก่า ลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นหน้าต่างกระจกอลูมิเนียมนะคะ เป็นงานอบขาวนะคะ กระจกเขียว เหล็กดัดที่ลูกค้าเห็นเป็นเหล็กดัดเก่าเหมือนในรูปนำมาดัดแปลงแก้ไข เสริมกรอบพ่นสีใหม่ทำเป็นบานบูทเปิดปิดได้นะคะ เปิดได้แบบนี้เลย เปิดปิดได้ งานเหล็กดัดชั้น2กันโจรได้กันขโมยได้ มีมุ้งลวดให้อยู่ข้างในกันยุงได้ ตรงนี้นะคะ หลังคาบ้านลูกค้าชั้น2สามารถเดินถึงกันหมด พื้นที่ตรงนี้จะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้านข้าง จุดประสงค์ของลูกค้าต้องการเปลี่ยนแปลงวงกบอลูมิเนียมไปด้วย ต้องการเปลี่ยนแปลงเหล็กดัดบานตายเป็นบานเปิดปิดได้ด้วย เพื่ออนาคต 1. ปีนออกไปล้างคอมเพรสเซอร์แอร์ที่อยู่ด้านข้างฝั่งนี้ 2. ฉุกเฉินไฟไหม้ ปีนออกหน้าต่างบานนี้ได้ เลื่อนได้แบบนี้ ได้ทั้งซ้ายและขวา ลมเข้าแบบนี้นะคะ มีมุ้งลวดให้ มีเหล็กดัดกันโจรกันขโมยเปิดปิดได้ มีกรล็อกให้ ลูกค้าสามารถนำกรมาล็อกเสริมตรงนี้ได้อีก1ชั้นนะคะ อันนี้1ล็อกนำกรมาล็อกตรงนี้ได้อีก1ล็อก กันโจรกันขโมยได้แน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดมองหางานเหล็กดัด งานกระจกอลูมิเนียม ทักไลน์ร้านเพิ่มสินการช่างมาดูค่ะ ร้านเพิ่มสินการช่างยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ร้านเพิ่มสินการช่าง ขอจบการรีวิว งานหน้าต่างกระจกอลูมิเนียม พร้อมเหล็กดัดบานเปิดได้ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ